โต๊ดอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม โอ้ย10 10ก็ยังต่ำนะ10ต่ำแล้วก็คู่ด้วยเอาแล้วคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรได้รับชมนะครับผมไม่นำให้เล่นตามหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะเด็กๆกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ 789 ลาสเวกัสนะครับผมกับผมคนเดิมพี่กล้วยนะครับผมมา วันนี้เราพาทุนมา 3,000 บาทมาเล่นไอ้นี่กัน สูงต่ำอ่ะเราลองสูงก่อน500เอ้ย200จัดไป แค่มอยเป๋ ยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาเบ็ดทีละ200นะครับผม โอ้ยสูงนะสูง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  เฮ้ยสูงปะวะ4 5 11 11สูงสูงโอเคได้ตังค์นะครับผม พกทุนมา 3,000 ผมจะได้กำไรสัก1,000หรือ 2,000 นะครับผมวันนี้ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับผม บอกเลยว่าเล่นแบบนี้ไม่ต้องเอาเยอะนะครับเล่นเอาแบบเอาหนุกๆอ่ะเอาหนุกๆนะ ไม่ต้องเอาเยอะนะเอาแบบกระปิกระปอยอ่ะ11เหรอ เออใช่5บวก6เป็น11ถูกต้อง11คือสูงนะครับผมได้ไปแล้วนะครับบวกมาแล้ว200นะครับผมแต่ยอดเงินมันไม่อัปเดตอ่ะไม่รู้ปัญหาอะไร ช่างมันนะครับผมโอเคเราไปเรื่อยๆนะครับผม มาเราเบ็ด500เลยสูงอีกรอบนึง500นะครับผม มา ลองดูนะครับผมลองดูนะ สูง สูง โอ้โห สูงแล้วครับผม นี่5 5 10 12 12คือสูงนะครับผมนี่ไง บวกมาอีกแล้วนะครับผม บอกเลยว่า บวก 1,000 หรือ 2,000 นี้ผมเลิกนะครับผมบอกเลย ตอนนี้เล่นประมาณเที่ยงคืน50นะครับเที่ยงคืน50นะนี่บวกมาอีก500นะครับผม ของจริง บอกเลยว่าของจริง เป็นไงหาวแล้ว แม่นางหาว <laughs> หาวทำไม มันไม่หนุกหรอเพลงแม่กาวก็หนุกนะทำไมเขาหาวล่ะ มา บวกมาอีก500นะครับผม เดี๋ยวรู้สึกว่า4อ่ะมันมาบ่อยนะผมขอเต็ง4ทีเดียวทีเดียวทีเดียว4มาบ่อย4มาบ่อยมากขอเต็ง500ดู ลองดูนะครับว่าจะมาอีกไหม4ผมว่าเลข4มาบ่อยนะ4กับ6อ่ะมาบ่อยมาก มาไหม นี่ไงเห็นไหมเลข4มาจริง คุณผู้ชมดูครับนี่ เลข4มาจริงเห็นไหม อันนี้ต่ำนะครับผม5บวกเป็น9 9คือต่ำนะครับผม โอเคแต่ผมเล่นเต็งไว้นะครับเต็งคือเลข4นะเต็ง4ไว้ บวก500ครับผม1เท่านะครับ1เท่า ตอนนี้บวกมาแล้ว700นะครับผม ทุนมา 3,000 นะ ทุนมา 3,000 บวกมาแล้ว700นะครับผม ผมบอกเลย เดี๋ยวก่อนนะอัตราของมันก็คือสูงสูงแล้วก็มาต่ำใช่ไหมผมว่าต่ำอีกรอบนึงต่ำแบบคู่ด้วยอ่ะลองดูนะครับ ตอนนี้ bet พันเลยนะครับผม bet พันเลยนะว่ารีบนะครับผมเร่งรอบเร่งรอบนะครับ เรามาดูกันนะครับผมว่า ต่ำคู่ของผมเนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้นะครับผม โต๊ดอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม โอ้ย10เฮ้ย10ก็ยังต่ำนะ10ต่ำแล้วก็คู่ด้วยเอาแล้ว10ต่ำคู่ จังหวะนี้4ถึง10คือต่ำนะครับ11ถึง17คือคู่นะครับผม เอ้ย คือสูงคือไฮนะครับผม นี่บวก1,000โอ้ยรู้เรื่อง เป็นไงเป็นไง เป็นไงวันนี้มากับดวงครับมากับดวงวันนี้มากับดวงแล้วขอ reset ทีหนึ่งนะครับผม reset ทีนึงนะ คือที่ผมเล่นเนี่ยมัน ค่อนข้างอัปเดตเงินให้ช้าน่ะ เดี๋ยวผมดูยอดก่อนว่าตอนนี้ผมน่าจะได้ประมาณ 4,200 กำไรคือ 1,200 แหละกำไรคือ 1,200 แน่นอน อุ้ย 5,200 เลย นี่ กำไรมา 2,200 ครับผมเนี่ยดูครับคุณผู้ชมดูครับกำไรมา 2,200 แล้วกำไรมา 2,200 เป็นยังไงครับเป็นยังไง ก็เอาไว้เท่านี้เลยแล้วกัน <laughs> กำไรมา 2,000 ตอนแรกผมต้องการแค่กำไรแค่1,000 เดียวนะ แต่กำไรมา 2,200 นี่ก็โอเคแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับพี่กล้วยด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะบ๊ายบายจ้าเดี๋ยววันหน้าจะมาเล่น แบบเขาเรียกอะไรอ่ะเติมตังมาสัก 10,000อ่ะแล้วก็มาแบบ มาบิดเยอะนะแต่วันนี้เอาน้อยๆก่อนละกันเพราะว่าไฮโลผมยังไม่ค่อยถนัดนะผมถนัดสล็อตมากกว่าโอเคบ๊ายบายจ้า